Let's go to work, 'cause I'm tripping. Gotta work on myself, 'cause I'm falling apart.
ตอนนี้ก็มาติดเครื่องรอป๊าป่านะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันก็อย่างที่ว่ามันหนาวมาก ก็ต้องมาติดเครื่องไว้ก่อน จะได้เดินทางได้ง่ายๆนะคะ ฝนก็ตกด้วยเนี่ย อืม แต่ฝนตกก็ดีทำให้กระจกมันไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ โอ้ แต่หนาวมากเลย
Yeah. For all the things I didn't know, the pain, the hurt, I let it go. Mm. I start to believe in myself and life will be sweet again. So sweet again. Oh, na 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 na. When all I see is darkness and gloom, yeah, I be running from my doom. Oh, na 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 na. But now it's time to live my life, and now I know what I need to do. Can't stand right when it's blowing, pushing me down. Feels like I'm falling apart, yet I hold on. Head held high, can't fight this feeling off no more. But I'm not going to give up and fall.
ข้างบน
Rise above it all, meet all my challenges and search for my strength. I defeat them all, I never ever gonna hide no more. I come to love myself again, again. For all the things I didn't know, the pain, the hurt, I let it go. Let it go. And I start to believe in myself, and life will be sweet again.
วันนี้ทิ้งขยะใหญ่นะคะ จะเอาคาร์ซีทอันนี้ค่ะทิ้งค่ะ ต้องรีบเอาไปวางไว้ตรงหน้าบ้านให้เข้ามารับไป แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เอาออกทิ้ง รอบนี้เราก็จะทิ้งของประมาณนี้ค่ะ ซึ่งการทิ้งนี่ก็ต้องเสียเงินนะคะ ไปซื้อบัตรทิ้งมาแล้วค่ะ ชิ้นละสามร้อยบาทค่ะ โดยประมาณ อันนี้ค่ะ เราต้องเอาสติกเกอร์ที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ แปะไว้เขาจะได้รู้ว่า อันนี้เราทิ้งนะ เดี๋ยวเขามาเก็บ ตอนที่เราจะให้เขามาเก็บนี่ก็ต้องโทรไปนะคะ โทรไปจอง เกือบไม่ทันค่ะ เต็มเร็วมากคนทิ้งของใหญ่เนี่ย
Let's go to work, 'cause I'm tripping. Gotta work on myself, 'cause I'm falling apart. Please wake me up,
เรียบร้อยค่ะ แล้วทีนี้ ก็เดี๋ยวเขาผ่านมาเขาก็มาเก็บไปเลย
'cause I'm slipping. Can't fight this feeling off no more. But I'm not going to give up and fall. Rise above it all, meet all my challenges and search for my strength. I defeat them all, I'm never ever gonna hide no more. I come to love myself again. Yeah. For all the things I didn't know, the pain, the hurt, I let it go. Mm. Start to believe in myself and life will be sweet again. So sweet again. Oh, na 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 na. When all I see is darkness and gloom, yeah, I be running from my doom. Oh, na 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 na. But now it's time to live my life. But now I know what I need to do. Can't stand right when it's blowing, pushing me down. Feels like I'm falling apart, yet I hold on. Head held high, can't fight this feeling off no more. But I'm not going to give up and fall. Rise above it all, meet all my challenges and search for my strength. I defeat them all, I never ever gonna hide no more. I come to love myself again, again. For all the things I didn't know, the pain, the hurt, I let it go. Let it go. And I start to believe in myself, and life will be sweet again.
ส่งทุกคนไปโรงเรียนเสร็จนะคะ ก็มานั่งทำงานกันต่อเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะแบบพยายามเร่งนะคะ เพราะว่านี่ใกล้จะสิ้นปีแล้วค่ะ คือว่าอยากจะเคลียร์งาน เคลียร์ห้อง แล้วเดี๋ยวใกล้ๆวันก็ต้องเริ่มทำความสะอาดใหญ่กันแล้วนะคะ ช่วงนี้แบบเออเร่งทำงานเต็มที่ค่ะ ก็ทุกเช้าก็จะเริ่มด้วยการเช็คว่าเออประมูลได้อะไรอะไรบ้างนะคะ คือจะมี ไอ ดี ให้ลูกค้าเขาแบบกดประมูลเองอะค่ะ พอได้มาแล้วก็มาจ่ายเงินอะไรทำการดำเนินการต่างๆให้เรียบร้อยค่ะ วันหนึ่งก็แบบต้องเคลียร์หลายรายการ เพราะว่ามีหลาย ไอ ดี อะค่ะ วันก่อนค่ะซื้อขนมมันอันนี้นะคะ มาจากน่าจะร้านร้อยเยนนะคะ ก็แปลว่าอันนี้ร้อยเยนนะคะ เลยไม่มั่นใจว่ามันจะแบบรสชาติเป็นยังไง ปกติถ้าซื้อทั่วไปอาจจะประมาณแบบ สองสามร้อยเยนค่ะ ลองดูนะคะว่าข้างในมันจะแบบ อ๋อ ก็เหมือนได้เยอะอยู่นะคะเนี่ยร้อยเยน ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะนี่ โอ้ ต้องดูว่ามันจะแบบหวานนุ่มไหม หืม รสชาติดีค่ะ หวาน หวานแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่แข็งค่ะ นุ่มๆ โอเคเลย ถือว่าผ่านกับราคาแบบเออร้อยเยนแล้วได้ปริมาณขนาดนี้รสชาติโอเค
I come to love myself again. Yeah. For all the things I didn't know, the pain, the hurt.
นี่มา ดูรถก่อนลูก ดูรถก่อน
ない。
เดี๋ยวมาม่าต้องไปกดเงินที่ Family Mart อ่ะ ไปเดี๋ยวไปกัน ฮะ ป่ะป่ะเดี๋ยวหนูเต็มตัวไปเลยละกัน แล้วรีบกลับมาเพราะเดี๋ยวริคุมา ไปค่ะลูกขึ้นรถ คันใหญ่ลูก
Pushing me down. Feels like I'm falling apart, yet I hold on. Head held high, can't fight this feeling off no more. But I'm not going to give up and fall.
อืมเอา ให้เลโอประมาณสี่อันลูก
Rise above it all, beat all my challenges and search for my strength.
สี่อัน
I defeat them all. I never ever gonna hide no more.
คือ เปโกะจังนี่ส่วนใหญ่มันจะอยู่กับของหวานนะคะ แล้วมาทำ potato chip แล้วบอกว่าเป็นรสแบบ รสมะหม่ารสแบบเหมือนกับว่ารสประจำบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอเนี้ย นี่นะเอายากิโซบะปังให้ริคุก็ได้ลูกไปเอาเอาไปด้วยเผื่อริคุเขาอยากกิน โอเคค่ะ อ่า อันนี้ดูแบบช็อกโกแลตเข้มข้นดีนะคะ เอาไปชิมดีกว่าสักอัน
ママおにぎりにならない。
นี่ค่ะโอนิกิริรสสุกี้อืมน่าสนใจมาก ลองซื้อไปชิมแล้วกันค่ะ ว่าเขาจะแบบทำยังไง
これ。
เอาไหนลูก
これ。
ฟาร์มี่ชิคกิ้นนะ โอเค อันนี้ก็ดูน่ากินนะเนี่ยลูกเนี่ย
But now I know what I need to do. Oh, na, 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 na. When all I see is darkness and gloom. Yeah.
อันนี้คือ เมื่อวานนะคะป๊าป๋าเขาซื้อมาหลายอันใช่ไหมคะเขาเลยบอกว่าอันเนี้ยของบีนะกินด้วย ก็เลยเอามากินเป็นข้าวเที่ยงตอนบ่ายสามเนี่ยค่ะ
Let's go to work, 'cause I'm tripping. Gotta work on myself, 'cause I'm falling apart. Please wake me up, 'cause I'm slipping. Can't fight this feeling off no more. But I'm not going to give up and fall. Rise above it.
เผ็ดไหมอ่ะ ก็มันเหมือนเขียนว่ารู้ไหมมันเขียนว่าพริกเผ็ดที่สุดในโลกพริกอะไรอะน่ะที่เขียนชื่อว่าอะไรนะมาจำชื่อไม่ได้ บาบาสักอย่างหนึ่งอะ แต่มาจำได้ว่าหนูบอกว่าหนูอยากกินนานแล้วไงไอ้อะไรไก่เผ็ดเนี่ย อืมก็เลยซื้อมาดู แต่หนูกินได้ไหมล่ะมันจะเผ็ดเกินไปไหม
大丈夫。
อืม
ことが起こるこ、起こると楽しい。読んだ。これ何？え、合ってる？
นี่จูฮัจจีฮิคุโรคุลูก
待ってよ、これ。
ผิดลูก
じゃあにじゅうに。
อ๋อนี่ถูกแล้วนี่จูนี้ถูกต้องโอเคถูกแล้วนี่จูนี้ ไปส่งลิคุบ้านเพื่อนก่อนนะคะแล้วก็ลีนากับเลโอรออยู่บ้านค่ะ
まだ。
อืมยังไม่ได้ซ่อม คันใหญ่ไปก่อนลูกไป
Head held high, can't fight this feeling off.
คือคนญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ไม่รู้เขาไปเอาความมั่นใจในการขนส่งของบ้านตัวเองมาจากไหนนะคะ คือชอบส่งอะไรที่มันแตกแตกได้มาแบบอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ถุงธรรมดามา ห่อบับเบิ้ลมาพอเป็นพิธี แล้วแบบข้างในอันนี้คือ เป็นของแตกได้นะคะ เป็นแบบ มีน้ำ แตกออกมาแล้วเป็นน้ำกระจายแน่ๆ แต่เขาก็ใส่ถุงส่งมา คือเขาคิดอะไรอยู่ มันไม่ใช่รอบเดียวนะคะ มันหลายครั้งแล้วที่แบบ ส่งอะไรกันมาอย่างเงี้ย ของแตกได้ชอบเอาใส่ถุงมา โอ้ย กลุ้มใจมาก ดีนะคะที่ว่า เขาแบบเขาขนส่งมาดีค่ะ มันไม่แตก โอ้ย เครียดแทนมาก แบบเฮ้ย ทำไมกล้าส่ง แกะดูเช็คข้างในอีกรอบนึงว่าแบบมีอะไรเป็นอะไรไหม แบบอยากจะบอกเขามากว่าช่วยคิดหน่อยว่ามันอาจจะแตกได้ เนี่ยค่ะ โอ้โห เข็นถุงก็แบบกลัวแทนแล้ว อา สภาพดีค่ะ โอ้โห ดีนะคะที่มันมาแบบสมบูรณ์แบบครบพร้อม ไม่แตกไม่อะไร อยู่รอดปลอดภัยในถุงกระดาษ อ่า
Oh na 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 na. When all I see is darkness and gloom, yeah, I've been running from my doom. Oh na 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 na. But now it's time to live my life, and now I know what I need to do.
んの
โอ้ย แก้มป่องอ่ะ
Let's go to work, 'cause I'm tripping. Gotta work on myself, 'cause I'm falling apart. Please wake me up, 'cause I'm slipping. Can't fight this feeling.
今日はドーナツを作っていきましょう。
ริคุนะคะ จะมาทำโดนัทค่ะ ซึ่งคิดว่ามันเป็นแบบทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าดูแล้วไม่ต้องเข้าไมโครเวฟหรือไม่ต้องทำอะไรเลย คือแบบมันเอามาปั้นๆๆเสร็จ
てんてんてん。あ、やばっ。
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่ได้ใช้
何どこ
โอ้โห ไหนดูซิ มีเยอะไหม
うん。
มีหลายอันเหมือนกันนะเนี่ย ก็จะมีแบบว่าซอสช็อกโกแลต ซอสสตรอเบอรี่ แล้วก็มีซอสวานิลานะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นตัวแป้งโดนัทค่ะ เริ่มจากการใส่ตัวที่เป็นตัวแป้งโดนัทเนาะ เดี๋ยวหนูใส่น้ำด้วยลูก
But now I know what I need to do.
อืม
Can't stand right Wind is blowing, pushing me down. Feels like I'm falling apart, yet I hold on.
หกหมดแล้วลูก
Head held high, can't fight this feeling off no more. But I'm not going to give up and fall. Rise above it all, meet all my challenges and search for my strength. I defeat them all, I never ever gonna hide no more. I come to love myself again, again. For all the things I didn't know, the pain, the hurt, I let it go.
อ่ะทีนี้หนูก็ วางรอไว้แล้วหนูก็ทำช็อกโกแลต
おい、何 やってんだよ。
Let it go.
ใช่ครับ
お
ต่อไปเป็นเอ่อแป้งรสช็อกโกแลตนะคะ
水、うん、三。
Life will be sweet again.
いち、に、さん。
นี่ตัวแป้งออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
見て。
ต่อไปก็ทำซอส
はい、もうできた。
โอเค สวยสวย ทีนี้หนูก็มาแปะเลย
おいしい。はい。
อร่อยเหรอ <laughs> แอบกินก่อนซะแล้วเอาโอเคมา
レオ、レオ、持ってるよ。濡れてる。あらさ、
อ่ะทีนี้ทำซอสวานิลาลูก
これってか、え、バニラやった。
อืม อันนี้ซอสวานิลา
ママ、これ何？
อ๋อนี่คุณใส่แบบสองสีเนาะ
これママ、これこれ。
แล้วมีช็อกโกอีกอันนึงนะลูก มีซอสสามซอส มีซอสช็อกโกด้วย
みんな消毒しろ、こっちの方。これ、でも一つだけだよ。
Let's go to work.
だって これリナだもん。
'Cause I'm tripping. Gotta work on myself. 'Cause I'm falling apart. Please wake me up.
これ、
'Cause I'm slipping.
なんか、水のかかり ました。
Can't fight this feeling off no more.
水のかかりま した。わあ、ねえねえ、リク ジ ル言葉
But I'm not going to give up and fall.
多す ぎる。
เฮ้ย
Rise above it all, meet all my challenges and search for my
มันมีอีก นะลูกมีถุงนั้น อีกลูก
これ、もうない。
strength. I defeat them all.
レオ、レオ作 らんかさ。
I'm never ever gonna hide no more.
でもこれでかいた、このレオの
I come to love myself again.
こういうやつ。これ誰の？
Yeah. For all the things I didn't know, the pain, the hurt, I let it go.
リクだよ。これリ。これ。
これにですれよ。
เสร็จเรียบร้อยค่ะโดนัท
いや、甘い。
อันนี้เดี๋ยวเด็กๆก็จะกินกันคนละชิ้นนะคะ
もうやった。美味しい。
レオンいっぱい食べてんだよ。
やばい。レオ行く。よしよし。どうした？
มันอร่อยไหมลูก มันเหมือนโดนัทปะ เป็นยังไงเหมือนโดนัทไหมคะดีนะ
いや、
ううん。
ランチだね。
อืม แต่ก็อร่อยอยู่ใช่ไหม โอเค อร่อยก็โอเคละ
チョコくれ。
うんうん。
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
じゃあねー。
Hold on. Head held high, can't fight this feeling off no more. But I'm not going to give up and fall. Rise above it all, meet all my challenges and search for my strength. I defeat them all. I never ever gonna hide no.